สวัสดีตอนเที่ยงด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับผมครับ ผมรู้ทุกคนรู้ว่าพวกคุณอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ไหนๆตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสเอริสกับวูเดียสแล้วจะให้ ไม่เปิดมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะนะครับ เพราะงั้น ผมก็จะ เปิดตั๋วโชว์ให้พวกคุณดูด้วยกันนะครับผมเพราะว่าไหนๆมันก็มีเพิ่มโอกาสแล้วผมก็ไม่อยากจะ อันนี้ด้วยไม่อยากจะเสียโอกาสตรงนี้ไปนะเพราะผมไม่รู้ว่าอีเพิ่มโอกาสเอลิสกับลูเดียมันจะมาอีกตอนไหนนะอาจจะมาอีก ไปปลายเดือนนะครับน่าจะประมาณนั้นแหละก่อนที่ เดือนหน้า 7.5 จะมาแล้วผมเดือนหน้าก็จะกลับมาฟาร์มขนนกเหมือนเดิมแล้วนะครับอ่ะก็ ผลจากการที่ขนนกแทบร่อยหรอนะครับผมท้ายที่สุดแล้วผมเลยได้แค่อันดับ 15,000 นะฮะดันได้ถึงแค่นั้นแหละ 300,000 นะครับก็ ยังดีได้15ตัวนะฮะ แต่รู้สึกไอตั๋ว20เขายังไม่แจกใช่ป่ะนะฮะตั๋ว20ยังไม่แจกโอเคต้องรอหน่อย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงวันนี้ก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับ จะว่าไปผมยังไม่ อ๋อใช่ผมยังไม่กด ID 5นี่หว่า ผมยังไม่ได้ทำ quest ID 5เลยตั้งแต่ทำคลิปจบ บ้าจริงโดยเฉพาะไอ้ quest PVP อ่ะยังไม่ได้ทำเลยด้วยซ้ำนะครับ อ๋อแย่เลย แล้วเปิดเท่าที่มีก่อนก็ได้นะ ก็ตอนนี้มี เพิ่มโอกาสในเจนเจอธาตุไม้นะครับ ก็ เรามีเนี่ยเรามี shotgun แล้วผมก็ไม่แคร์แล้วนะ เราไม่ต้องกลัวละ ฟุกออกนะ shotgun นะครับอ่ะ กดเล่นนะถ้าได้ลูเดียสก็ อย่างน้อยก็เอาไปเล่น guild raid แต่ถ้าได้เอลิสก็ปั้น max จบเลยนะเพราะว่า ผมพร้อมแล้วผมไม่แคร์แล้วนะ ทีนี้ก็จะสุดอยู่ที่ดวงละว่าจะออกไม่ออกนะครับ ไม่ผมเปิดใช่ไหม นี่ว่าไม่ไม่ได้เปิด <laughs> น่าจะไม่ออกเนี่ยเพราะว่า ช่วงนี้ดวงผมมันต่ำเตี้ยเลียดินมากนะ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำ LINE Rangers มากนะตอนนี้ไป การไปงุ่นอยู่กับการเล่นMinecraft นะครับ กำลังหาคอนเทนต์ Minecraft ในช่องหน้าเนี่ยเรียบร้อยนะครับอ่ะ เดี๋ยว ถ้าคืนนี้ผมจบได้300คือผมเปิดโชว์นะผมเปิดโชว์เลยถ้าฟุกได้เอลิสนะผมปั้น max แน่บอกเลยผมต้องการหาใครต้องการหา damage เพิ่มนะครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเราก็ยังมี option หนึ่งก็คือปั้น shotgun นะนี่คือthe last resort นะ option สุดท้าย นะครับผมที่จะทำได้นะคือของมีให้ shotgun เล่นอยู่แล้วนะแทนโซยได้เลยนะ damage ลบอมตะ2 skill เพิ่มแร่ได้อยู่นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยว ลองไปดู ID 2แล้วกันดูซิว่าจะมีอะไรให้ผมเปิดไหมก็เมื่อกี้นะผมไปเช็ค ID 2 มานะครับ ID 2 ตัวไม่มีให้เปิดนะครับเพราะว่าID 2 ไม่ได้วิ่งเลยนะครับก็ที่วิ่งน่าจะมีแค่ไอ้1 3 1 3ไอ้4ไม่ต้องคิดละ4ไม่ได้วิ่งแล้วก็ID 5นะครับผมน่าจะมีแค่นั้นนะแต่4น่าจะมีให้เปิดนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลุยต่อใน ID ที่3นะครับ ซึ่ง ID ที่3นี้เรามีลูเดียน max ไปแล้วนะครับผมเพราะงั้น ถ้าได้เอลิสมาก็เหมือนเป็นโบนัสนะครับ อาจจะเอามาแทนซากุระก็ได้แต่ซากุระตอนนี้ max ไปแล้วเพราะก็ใช้ไปก่อนนะยังมีเบลที่ยังไม่ได้ปั้นอีกนะครับ มีหลายตัวใน ID เนี่ยที่ไม่ได้ปั้นนะตัวดีเยอะขาดแค่เกียร์ ไม่รู้เกียร์จะเปิดดีหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าผมได้ดองดูบี้ไงคุณเห็นใช่ไหม165แล้วคืนนี้ได้อีก200แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่มโอกาสไม้ไงและทีมผมมันไม่มีไม้ดีๆสักตัวหนึ่งเลยนะ อันนี้ไม่ออกผมก็ผมว่าไม่เป็นไรนะผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่าผมมีลูเดีย max ละ ไม่ออกผมไม่ซีเรียสนะโย โย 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 โอ้ โอ้โหโอ้ มึงออกอีกแล้วไอ้ดีนี้มึงออกอีกแล้วโอ้โอ้ โอ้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  โอ้ออกอีกแล้วไอ้ดีนี้มึงออกได้อีกแล้วโอ้โหตัวดีๆไอ้ ออก มาละได้ละผมได้ combo ละในที่สุดโอ้ชิด ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้น ผมน่าสามารถเล่นไฟ3ได้ นะ ซากุระ1อะไรนะ ไอ เบล2แล้วก็ เอริส3นะ ผมไม่รู้นะว่าถ้าผมเล่นไฟ3มันจะเยอะไปเปล่าแต่ว่า ในช่วงณตอนนี้ที่ PVP มันมีคนใช้ไม้เยอะ บางทีมนะบางทีมไม้เยอะไฟก็จะช่วยได้แต่ถ้าบางทีมที่น้ำเยอะก็จะมีปัญหาเพราะว่าทีมเราไม่มีไม้ไปเคาน์เตอร์อะไรกับนั้นจะเป็นปัญหาแต่ว่าณตอนนี้ meta ที่สุดก็คือการเอารูเดียสกับเอลิสเล่นพร้อมกัน2คนนะครับเพราะว่าไอ้ skill hyper อันนี้นะหยุดศัตรูออกเป็นการชั่วคราว นะครับ โอเค เดี๋ยวรอไปก่อนนะ ส่วนไอ้ Goblin Slayer นี่ผมไม่รู้เจปั้นป่ะนะเพราะว่า มันก็ดีที่เรามีแท้งอ่ะแล้วเรามันดีที่เรามีแท้งน้ำแต่ว่า ผมกำลังคิดว่าน้ำเราเยอะเกินไป นะผมส่วนตัวผมคิดนะผมก็ไม่อยากถอดคาริสออกนะเพราะว่าลำนำณตอนนี้ในที่เป็น collabo ก็มีแค่2ตัวนะผมไม่อยากถอดออกนะจระเข้ จริงๆเราถอดจระเข้ออกก็ได้แต่ว่า เราถ้าอย่างนั้นล่ะเราต้องการตัดแรงไอ้จระเข้ตอนนี้ยังก็เป็น meta อยู่นะ ก็อย่างที่รู้กันนะว่าทีมนี้มันโอเคนะผมทีมนี้มันโอเคมีตัวดีเยอะแต่ว่าเราจะต้อง ปรับระบบทีมนะจัดท่าที่มันสมดุลแล้วก็หาตัว sup มากกว่านี้เพราะว่าทีมนี้เรายังไม่มีแสงมืดมากพอนะครับไม่นับไอ้เฮียนี่นะ <laughs> ไม่นับไอ้ครูฝึกเนี่ย เราต้องการตัวแบบอาหมาเจสสิก้าพวกเนี้ยซึกุโยมินะที่เอามาช่วยได้นะครับผมนะ ก็ถือว่าโอเค ID 3แม่งอวยอีกแล้ว <laughs> มันอวยแต่ ID เนี้ยนะตัวดีๆนะครับแม่เสียดายเอากบยัดรูเดียสมาช่างมันรูเดียสยังไงก็ใช้ได้อยู่นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดู ID 4 ต่อนะครับว่าจะดวงดีเหมือน ID 3 หรือเปล่านะครับเอาครับผมเรามาถึง ID ที่ 4 แล้วนะครับก็หลังจากที่ ID 3 เราสมหวังแล้วนะฮะ ได้ทั้งรูเดียสได้ทั้งเอวิคู่ นะครับผม ทีนี้ ID 4 เรามีอีก30 ตั๋ว ผมคงไม่หวังให้ตัวเองได้รูเดียสซ้ำแล้วผมหวังให้เอลิสได้อีกขออีกสัก ID ถ้าออกอีก ID หนึ่งนะผมเพราะว่าผมจะลงไปนอนเก้าอี้จริงๆนะครับ <laughs> ลงไปนอนคาพื้นถ้าออกนะ เมื่อกี้ผมก็ช็อกไปแล้วนะครับคือเมื่อกี้ผมบอกเลยผมไม่ได้หวังให้มันมาด้วยไม่ได้หวังให้น้องเข้ามาด้วยนะครับ บทจะมาน้องเขาก็มานะ ทำไม ID หลักไม่เคยออก เนี่ยเขา มันเหมือนเป็นสัญญาแล้วว่าผมจะต้องทำอะไรสักอย่างกับ ID 3 แล้วนะครับคือ ในเมื่อตัว ID นั้นอะตัวดีๆออกเยอะมากแล้วแบบมันต้องทำอะไรสักอย่างอะนะจะปล่อยเอาไว้อย่างนั้น ไม่ได้ นะ ต้องพัฒนา ID นั้นให้ได้ นะครับ แต่ ID นี้จะออกไหมเนี่ย ID นี้ผมก็หวังลึกๆว่าจะให้เอริสออกเหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้จะมีดวงเปล่าฮะ คุณพระคุณเจ้า อะไรเนี่ยบางมายากล อีกสองรอบเมื่อกี้ออกรอบสุดท้ายใช่ไหม5ตัวสุดท้าย อันนี้อารมณ์คล้ายๆมันออกไอดีหลักเลยนะ น่าไม่ออกมั้ง น่าไม่ออกอะ คนเขาชอบ ล้อว่าอลิสนะคนละเอลิกันนะอันนี้มันผมแดงๆนะอันนี้แต่อันนี้เป็นอลิสขาลองนะ <laughs> แล้วความตลกคืออะไรว่าเอลิสก็ธาตุไฟไออลิสขาลองก็ธาตุไฟ เหี้ย ไม่ต่างกันเลยนะครับอ่ะก็ ID 4ไม่ได้อะไรนะครับผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะก็เดี๋ยวผมอาจต้องหาตัวมาเปิดเพิ่มน่าจะอีก35เดี๋ยวผมไปเปิดนอกรอบเองก็ได้ดูว่าจะได้ไหมมันมีเวลาเยอะนะครับ15ทันอยู่แล้วนะครับ ได้กลุ่มตำฟรีนะครับโอเค ส่วน ID 6เอ้ย ID 5 ID 5ผมจะ ID 5ผมจะได้เปิดไหมเพราะว่าผมมีเอลิสแล้ว ผมจะเปิดเพื่ออะไรวะผมมีเอลิสแล้วนี่หว่า อ่ะผมว่าผมคงไม่ต้องเปิดละ ID นั้นเพราะว่า ผมมีเอลิสแล้วผมมีล็อกซี่แล้วแล้วก็ เอลิสคือจุดมุ่งหมายเดียวของเราแต่ผมที่ผมจะเปิดนะถ้าคือวูเดียผมไม่แคร์ไงถ้าได้แค่เอลิสก็พอนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็เสียเวลาไปเยอะแล้วนะครับก็ขอบคุณมากจริงนะที่รับชมจนจบนะครับก็ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับก้าวสู่ 20,000 sub ไปด้วยกันนะครับสวัสดีขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม